สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในช่องของ Nena หนึ่งเก้าแปดไลฟ์สไตล์หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคยนะคะ คลิปวันนี้นะคะ พี่ Nena ก็จะมาทำการแกะกล่องอีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะที่พี่ Nena เนี่ยได้สั่งซื้อกับเว็บไซต์ NET-A-PORTER นะคะ ได้สั่งมาทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ สี่ชิ้นเนี่ยก็ สี่ แบรนด์นะคะ เป็นสินค้าที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็เป็นครั้งแรกเนี่ยพี่ Nena ได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คิดว่าดีนะคะ ดีกว่าไม่ได้ลดอะไรเลย เขาก็เพิ่งมาถึงวันนี้นะคะ พี่ Nena สั่งตอนเย็นวันพุธนะคะ วันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ถือว่าเร็วมาก คือถ้าเราสั่งตามพี่ Nena ไม่แน่ใจว่าต้องสั่งเท่าไหร่ถึงจะได้ฟรี delivery นะคะ พี่ Nena ก็เอออยากได้ตัวนั้นอยากได้ตัวนี้ add ไป add มาก็เออฟรีค่าส่งนะคะ ตอนแรกดูไว้อย่างเดียวนะคะ แต่เสียค่าส่งไป สิบ ปอนด์ ดูไปดูมานะคะ เป็น สี่ ชิ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ Nena จะเอาออกมาจากกล่องนะคะ เดี๋ยวตัวนี้เราได้มาเป็นอะไรเอ่ย ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอ่าบิลใบเสร็จนะคะ แล้วก็เป็นตัว return อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ชิ้นแรกนะคะ เป็นถุงน่องนั่นเองนะคะ ถุงน่องเป็นแบรนด์ตัวนี้นะคะ พี่ Nena จะลองอ่านดูนะคะ Falke <laughs> ซึ่งเป็นไทที่มีเป็นตัวจุดๆนะคะ เป็นดอทแบบนี้นั่นเองนะคะพี่ Nena เห็นใครใส่นะทาง Instagram แล้วก็ชอบนะคะ ก็ไปดูว่ามันเป็นของแบรนด์อะไรนะคะ ก็ได้มาเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ Nena จะขึ้นรูปแล้วก็ชื่อไว้ให้นะคะ เผื่อใครสนใจจะสั่งมาใช้นะคะ เขาก็มีไซส์นะคะ เดี๋ยวขึ้นราคาไว้ให้ด้วยนะคะ พี่ Nena ได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะนะคะหนึ่งชิ้นผ่านไปนะคะ เป็นถุงน่องเนาะ ต่อไปนะคะ งงเหมือนกันนะสั่งตัวนี้ แต่ว่าก็อยากได้นั่นแหละนะคะ ก็เป็นชุด bodysuit นะคะ ตัวนี้เขามีด้วยกัน สองสีนะคะ แล้วก็มีไซส์ให้เราเลือก สีดำแล้วก็สีขาวนะคะ ชื่อเดี๋ยวพี่ Nena ขึ้นไว้ให้หน้าสกรีนแล้วกัน ส่วนตัวเลือกมาเป็นไซส์ไซส์ S นะคะ กลัวว่าไซส์ เอ็กซ์ เอส เนี่ยมันจะเล็กแล้วก็แน่นจนเกินไปนะคะ ด้วยที่ พี่นีน่าเป็นคนตัวเล็กแล้วก็ผอมจริงนะคะ แต่ว่าอย่างเอวเนี่ยค่อนข้างใหญ่ พี่นีน่าไม่ชอบอะไรที่มารัดตรงเอวแบบแน่นๆ คือมันหายใจไม่ออกนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ตอน ท้ายวิดีโอจะใส่ให้ดูเนาะ ซึ่งด้านหลังของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ พูดตรงๆพี่นีน่าไม่เคยใส่พวกแบบกางเกงเข้า แบบรูตูดแบบนี้นะคะ รู้สึกว่า อึดอัดแต่ว่าจะลองดูสักครั้งหนึ่งนะคะพวกเพื่อความเซ็กซี่เนาะอ่ะก็เป็นสีดำแขนยาวคอเต่าแบบนี้นะคะ เอามาใส่กับพวกกางเกงยีนกระโปรงอย่างเงี้ยก็จะสวยนะคะ โอเค ชิ้นที่สองผ่านไป ชิ้นที่สาม เป็นของ Valentino นะคะ Garavani นะคะ ตัวนี้ก็คือเขาก็มากับกล่องแบบนี้นะคะ นี่น่าจะเป็นครั้ง ครั้งที่สองสำหรับแบรนด์นี้นะคะ ตัวแรกเนี่ยที่สั่งก็คือ รองเท้า แต่ชิ้นนี้ก็คืออะไรเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เขาก็จะมีตัวแคบุ๊กอะไรเล็กๆมาให้นะคะ แล้วก็มีกันชื้นมาให้ ตัวนี้ก็เป็นป้ายของเขา มีใครเดาถูกไหมเอ่ยว่าอะไร เอ๊ะอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย <laughs> เป็นต่างหูนะคะ รุ่นนี้ค่ะ พี่นีน่าชอบที่มีมุกนะคะ แล้วก็มันไม่หนักด้วย พอมีอายุมากขึ้นนะคะ ไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปนะคะ พี่นีน่าก็ไม่ชอบต่างหูที่หนักๆนะคะ เพราะว่า มันเจ็บหูแล้วหูมันจะอักเสบเรื่อยเลยนะคะ ก็เลยจะชอบอะไรที่เป็นเล็กๆ แล้วก็มีมุกด้วย อ่ะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเสียบอะไหล่สีทองนะคะ อึ๊บ นี่ด้านหลังเขาก็เป็นแบบเสียบ หูเบามากนะคะ มุกพี่นีน่าคิดว่าน่าจะเป็นมุกของ สวาโลวัสกี้นะ ถ้าจำไม่ผิด ที่อ่านอ่านดู เอ๊ะทำไมเสียบไม่ได้ อึ๊บ เสียบได้ละ โอ้ก็สวยมาก เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้สวยเด้ละสาว คิดอยู่นานนะคะ ปกติต่างหูส่วนมากของพี่ Nena จะชอบของ Chanel นะคะ Chanel ถือแบบถือว่าแบบเขาสวยทำออกมาได้สวยมาก บางรุ่นมันก็หนัก มันมีหลายตัวที่มีหน้าก็ปล่อยไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันหนัก หูข้างหนึ่งพี่ Nena เนี่ยเขาตัดกระดูกอ่อนหลังหูไป แล้วก็ถ้าใส่อะไรที่มันหนักๆ มันจะจะยานลงมาแบบนี้นะคะ แล้วมันก็เจ็บด้วย ดังนั้นก็ หลังๆนี้ก็คือแบบชอบเล็กๆ เห็นไหมเอ่ย โหยสวยนะ อืม ใส่เลยแล้วกัน ชิ้นที่สามผ่านไปนะคะ ชิ้นสุดท้าย อืม เดี๋ยว วางกล่องก่อน เป็น ชุดกระโปรงของ Self Portrait นะคะ โอ้ my god สวยมากนะคะ ก็มีป้ายของเขาติดมา ไซส์ที่พี่ Nena เลือกมาก็คือ ไซส์แปดนะคะ คือ ตอนนี้น่ะ ไซส์พี่ Nena เนี่ยจะอยู่ระหว่าง หกครึ่ง ถึงแปดนะคะ รุ่นนี้พี่ Nena มีสีเขียวอ่อนๆแบบสวยมากนะคะ ตัวนั้นคือชอบมากนะคะ อ่าก็เบอร์แปดเหมือนกันนะคะ ช่วงบนเนี่ยมันจะหลวมนิดนึงตรงช่วงหน้าอกนะคะ แล้วก็ สายมันก็จะหลุด แต่ตรงเอวเนี่ยมันพอดีนะคะ อ่าส่วนไซส์หก เอวมันจะคับ แต่มันจะพอดีช่วง ช่วงไหล่นะคะ แล้วก็ช่วงสะโพกก็ถือว่าพอดี เพราะพี่ Nena ไม่ใช่คนสะโพกใหญ่นะคะ อ่าก็เลยเลือกมาไซส์แปดนะคะ เผื่อกิน กินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อผ้าเขาเนี่ยดีมากเลยนะคะ จะบอกให้ มันคุ้มกับราคามาก บางครั้งนะคะ มันจะมี ลดนะคะ ร้อยสามสิบกว่า ร้อยเจ็ดสิบกว่าก็มีนะคะ แล้วแต่บางทีถ้าช้าไซส์มันก็ไปหมดนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยพี่ Nena ดูที่เว็บไซต์ของ Self Portrait แล้วนะคะ สีขาวเนี่ยไซส์แปดมันหมดนะคะ พี่ Nena ก็อยากจะได้สีดำด้วยนะคะ ชอบรุ่นนี้จริงๆเลยนะคะ ซับในหรือว่าอะไรเขาเนี่ยแบบ คือคือคือดีอะ ส่วนตัว ก็ถือว่ามันคุ้มกับเงินที่เราจ่ายไปนะคะ ตอนท้ายวิดีโอนะคะ พี่ Nena จะมีอลองใส่ให้ดูนะคะ ชุดกระโปรงตัวนี้นะคะ แล้วก็ อ่า bodysuit สีดำนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปแกะกล่องวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเผื่อชอบนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ใส่สบายมากเลยนะคะ เนื้อผ้าเนี่ยดีมากนิ่มแล้วก็ยืดนะคะ ระดับของความหนาของเนื้อผ้านะคะ ถือว่ากำลังดีนะคะ ไม่บางไม่หนาจนเกินไป ถ้าใครเข้าไปอ่านดูรายละเอียดของเนื้อผ้าเขานะคะ เดี๋ยวพี่นีน่าก็จำไม่ได้ว่ามันมีอะไรผสมอะไรมั่งนะคะ แต่ส่วนตัวนะคะยอมรับว่าชอบนะคะ ก็คือไซส์ที่เลือกมาเนี่ยคือไซส์ S นะคะ คือช่วงตัวเนี่ยมันจะไม่แน่นหรือคับจนเกินไปนะคะ ก็จะเป็นหลวมๆ ช่วงเนี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนแขนเนี่ยจะมีความยาวไปหน่อยสำหรับตัวพี่ Nena นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่า ชอบนะคะ พี่ Nena ไม่ส่งกลับ ก็ถือว่าจะเก็บตัวนี้ไว้นะคะ ก็ชอบนะคะ ช่วงที่ว่ามันเข้ารูตูดก็จะไม่เจ็บอะไรเลยนะคะ ด้วยที่ว่าเนื้อผ้าเขานิ่มนะคะ ต้องขออภัยในคำพูดนะคะ พี่ Nena ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ บางคนไม่เคยใส่ แบบที่เป็นทองนะคะ ก็อยากรู้ว่าเอ๊ะ มีความรู้สึกยังไงสำหรับใครที่ใส่ชินแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่อะไรแต่สำหรับตัวเองเนี่ย ไม่มีกางเกงในหรือว่าชุดอะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นทองนะคะ ต้องบอกว่าไม่ระคายเคือง ไม่เจ็บ ไม่เสียด ไม่สีอะไรทั้งนั้นนะคะ รู้สึกปกติมากนะคะ เอาด้านหลัง พี่ Nena เป็นคน ตูดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็จะพยายามออกกำลังกาย เพราะว่า ถ้าไม่ออกกำลังกายเลยนะคะ ช่วงสะโพกตูดเนี่ยก็มันจะไม่เป็นรูปทรงที่สวยงามนะคะ พอออกกำลังกายขึ้นมา เนื้อมันแน่นมันเขาเรียกไงมัน firm นะคะ มันก็ดูดีขึ้นนะคะ ส่วนตัวนะคะก็ให้คะแนนของชุดนี้นะคะ ณ ตอนนี้พี่ Nena ให้ไปก่อน เก้าส่วนสิบนะคะ ชอบมากค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูชิ้นที่สองกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างสาว สวยบ่ <laughs> พี่ Nena ชอบมาก เนี่ยมองกระจกดูแบบเฮ้ยสวยอ่ะ นะคะ มันไม่ได้โป๊เลยนะคะ คือลูกไม้เนื้อผ้าซับนงซับใน ดีงามนะคะ ชุดนี้ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ คือเวลาใส่แล้วก็คือไม่ได้รู้สึกหรอกว่าหนัก แต่ว่าตอนที่ถอดออกตอนที่เราถือก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ ก็เป็นสีขาวนะคะ สายเขาก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังของเขาเนี่ยเป็นเป็นซิปอยู่ตรงนี้นะคะ ซิปของเขานี่รูดง่ายมากนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบโชว์แผ่นหลัง มีความเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ ช่วงบนก็จะมีความหลวมๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าหน้าอกไม่ได้ใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อย่างที่บอกเนี่ยตัวเองเนี่ยอยู่ระหว่างไซส์หกครึ่งนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขามีไซส์หกไซส์แปด ไซส์สิบอย่างนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากนะคะ มันก็หลวมนิดนึงแหละนะคะ บางทีสายมันก็หลุดแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ ช่วงเอวเนี่ยก็จะพอดีนะคะ จะไม่รัดหรือว่าไม่คับจนเกินไป ส่วน <laughs> ส่วนช่วงสะโพกช่วงนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ถือว่าก็โอเคนะคะ เพราะลักษณะทรงของเขาเนี่ยเป็นทรงจีบน้อยๆนะคะ ส่วนความยาวนะคะ ด้วยที่ว่าพี่ Nena เนี่ยเตี้ยเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ความยาวเขาก็จะเลยเข่าไปนะคะนางแบบนี่คือเขาใส่ที่เขาใส่นะคะ มันจะเลยหัวเอ่อเลยหัวเข่าขึ้นมานะคะ แต่ของพี่ Nena มันต่ำกว่าหัวเข่าไปนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรมากนะนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่กับรองเท้าส้นสูงนะคะ ไปงานปาร์ตี้ดินเนอร์นะคะ หรือออกงานแต่งประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถใส่กับ คือคิดว่ามันโป๊มันโชว์จนเกินไปนะคะ ก็หาเสื้อแจ็คเก็ตมาใส่นะคะ เขาก็สามารถใส่ได้กับทุกสีนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ส่วนตัวนี้ชอบมากนะคะ ต้องบอกว่าให้คะแนนเขาเนี่ยสิบเต็มสิบเลยเนาะอ่ะพี่ Nena ลืมแกะตัวถุงน่องให้ดูนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีความเซ็กซี่นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นลักษณะรูปเท้า สวยนะคะ ก็โอเค ชิ้นนี้ก็เก็บนะคะ อย่างที่บอกพี่ Nena ได้มาทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ก็จะมีชุดของ Self Portrait นะคะ แล้วก็ชุดสีดำนะคะ เป็น bodysuit แขนยาว ชุดนั้นพี่ Nena ก็เก็บนะคะ แล้วก็จะเป็นต่างหูนะคะ ต่างหูคู่นี้ เห็นไหมเอ่ย สวยมากนะคะ ของ Valentino นะคะ Garavani นะคะ โอ๊ยตาย เห็นไหมแขนมันหลุดแบบเนี้ยมีทั้งหมดสี่ชิ้น โอเค งั้นลาไปเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ